Back with another one of those block rocking beats.
Are you ready?
โอเค
อะไรอะ อะไรทำไม Very Hard เองอะ
เขาก็มาได้แค่ Very อะ
ด่านนี้ มีที่ตรวจไหมเนี่ย ก็ยังมีอยู่
Very นี่เยอะสุดแล้วไม่ใช่เหรอ
เดดวิดไง
อ๋อ
เด
ยากสุด
เดดวิสนี่หว่าเออเออตัวทีตัวที
ทวีท
มากล้อง มากล้อง ไม่ได้
มาร์กหน้าแม่ง
มาเดี๋ยวผมจะจัดไอ้ตัวนี้ด้วยภาพสัตว์เอ้ยมีคนมีคนมีคน ด้านบนน่ะ
เฮ้ย ไอเร็ว แล้วใครก็ไม่ เอ้า โดนกล้องเห็นแล้ว เอ้ย
ไอ้นัทโดนจับอีก
เอาก็ ใครไปโดน
โอ้ยนะ
เดินจับ
ก็จะยิงตำรวจให้โอ้โห
ได้เดินจับได้
ไอ้นัทโดนจับ
โดนจับ
โอ้
เฮ้ยสว่าน
นัทเอ้ ย
เฮ้ย นี่เนี่ยใช้ซีโฟได้เนี่ย
เอาก็จะ
ลองไขดูดีกว่า
ใช่
จะมีมงกุฎอยู่ในนี้ไหมอะ
ตู้เนี้ยไข ไม่ตู้นี้ก็ตู้นั้น มีปุ๊บก็วิ่ง
ว้าว
ขอครับขอคนละกระเป๋าก็พอ ขอเศษเงินหน่อยเถอะ
เฮ้อไปไฟกันนะ
มีปะ
จะหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอมงกุฎอะ
ง่ายเปิดตู้เซฟได้สักอันก็เจอ
นี่ไงมีสองตู้เซฟเอง
ตาเอ ก้อนเงิน
ต้องมีสักอันหนึ่งเนี่ย
อืม
รอรอรอใกล้ละ
อืม มีตู้เซฟอื่นไหมเนาะ
เก็บคนละกระเป๋าก็พอแล้ว ก็เตรียมวิ่ง
จะไปอยู่ตู้เซฟไหนอะ ไม่มีแล้วนะ
หมดแล้ว ไอ้ไอ้นัดเอามาแล้วไง
เอาเหรอ ไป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 หนีหนีหนี
ไอ้ห่าไอ้รถยังไม่มาเลยเวียนเลย
รอรถ
อู้นัดเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้เดินทำยังไงให้โดนจับอ่ะ คิดมากจูบเลยใช่ไหม
ก็เดิน เดินเข้าไปใกล้มัน
จูบเลยอะเลย
กะว่าจะให้สโลว์ช่วยหน่อย
เออเด้อเด้อเด้อ มันสโลว์ไง เราก็โดนจับเลย แบบ slow motion
สโล โดนจับแบบ slow motion เนี่ย
นี่ต้องให้พวกนู้นปวดหัว อ่ะ
โอ
เป็นไงล่ะพวก้มึง
กดสี
แย่
มันมึงไม่ปวดหัวเลยเหรอวะ
เรา
ไม่กดหึงหึงอ่ะมันต้องอย่างนี้
เราเราต้องมีตัวประกันไว้หน่อย
เฮ้ยเอาไปดิสองอันสองอันเป็นไงเป็นไงสองอันงงดิงง
นี่
รถเมื่อไหร่จะมาอีกกี่นาที
ดิสองอันนะ
มันต้องกดด้วยเออไม่เป็นเลยนี่หว่า
อ้าวก็ มันก็ไขมันจะไปรู
ว้าวว้าวว้าว้ว้าว
ล่ะ
ว้าว
เอาดิเอาดิปวดหัวหรือเปล่าผมไม่ปวดแล้วล่ะ ต้องเล่นแบบนี้เอาไปกินอีกดอกนึง
มันยี่สิบเมตรเอง
มายัง
เป็นไงล่ะ
ไป
มายัง
เป็นไงล่ะเอ้ย ไม่ปวดหัวเลยเหรอ
ไม่ปวดหาอะไรล่ะ
พี่นี่ของขึ้นเลย
พี่นี่ feedback อีกอันเลย
นี่เป็นไงเป็นไง
อืมอืม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
เอาเอาพาราไปหนึ่งเอาพาราไปเม็ดหนึ่งเอาพาราไปเม็ดหนึ่ง
นี่จิ้มจิ้มจิ้ม
เฮ้ย ทีเซอร์อยู่ไหนอะ
ตายหาไปแล้ว
โอเคหนีได้ยัง
เอาสไนมาไงล่ะ
หนีได้ยัง
มาดิ แต่เธอรู้ไหม
เฮ้ย
นัดโดนจับหน้าด้านมาก
เออ นี่ นี่ผ่านเหรอ
ไม่มันมันมีอีกเดี๋ยว
มีวันหนึ่ง
มันโดนตำรวจดักนะ
อีกวัน
โอ
มันโดนตำรวจดักจับ
้
ต้องปาสไนไปอ่ะใครก็ได้ปาสไนไปหน่อย
เอาสไนไปใช่ไหม
เดี๋ยวผมปากระสุนไปให้แล้วกัน
สักครู่
แมนชู ด
แป๊บนึงขอเขียนโจทย์ก่อน
ใครปายาไปด้วยสักกระเป๋านึง
พายายไปหาหมอ
ใช่ไอ้ถุย เอ๊ะเล่นมุกอย่างเนี้ย
อ่ะได้ละถุงยามี jammer กระเป๋าโอเค
โอเค Ready
ไม่ เอเคกูหาย
ใส่เกราะบาง ใส่เกราะบางมันก็ได้
อืม
ไม่ต้องหนา
ก็บ้างเหรอ
เลยใช่ใช่
อ๋ออ๋อเราเป็นสไนแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซุ่ม
Up to you
มันยังไงก็ได้ค่ามันเหมือนกันเลยอะ
เดี๋ยว ไปซุ่มบนตึกเนี่ย
อืม
ใคร Facebook มา เดี๋ยวค่อยตอบโอเค
ต้องให้คนแม่นแม่นไอ้นี่ดูสไนให้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอยู่กันบนตึก
ไปขนไปขนไปขนไป
ไอ้แม่นอะไรนะ
ไม่ห่วงกระเป๋ากันเลยอ่ะ
มีคนละกระเป๋า มีคนละกระเป๋า
กรรม มันไม่ใช่บนตึกนี่หว่า อ๋อมันสุ่ม
เขาบอกตัวเองแล้วไม่ใช่เหรอ หยิบกระเป๋ามาด้วย
ไม่เป็นไร สไนก็ใช้ได้ หมอบแล้ว
นี่มัดไว้นี่ตัวประกันหนึ่งคนแล้วก็ตามฉันมา โอ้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 โอเซอร์
โอ้โหนัดเดียวหลับ
ตกลงใครยิงเมื่อกี้
นี่เดี๋ยวผม cover ปืนกลให้ เออ
เอายิงมันยิงมัน
บาเลตสับเลย
ไปทางไหนไปทางไหน
รอรอรถมารับ
โอ้โหวิ่ง ตามมาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวบาดเจ็บเดี๋ยวบาดเจ็บ หมอบลงหมอบลง โอ้ เฮ้ย มีตำรวจตามหลังมา
ก็ยังจะยิงโอ้โห
นายนี่คือใครอ่ะ
เอออ่าโอ้ย โคตรถึกเลย
เอาดิ
ดูตัวเองดูแลด้วย
ใครรัว ใครรัวกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษทีโทษที
มันว่ะ
พูดเล่นเองแกพูดเล่น ไม่ต้องเอาจริงก็ได้โอ้ยโอ้ยฟิว
นายเทล
อ้าว
จะ
ช่วยหน่อยนายเทล
ล่วง ล่วงไปแล้ว เพื่อนเรา
ไข่ลวก
ไอ้ skill เข้าหางนี่แม่งไร้ประโยชน์สุดท้ายเลย
เออ
ไม่ทำไมมันไม่วางปืนวะ เออ เซ็งอะ ไปกดให้มันวางปืนแล้วมันไม่วาง หรือว่าต้องอัพให้เต็มกว่านี้อีก
ลุกขึ้นมา
เซ็งเป็ด
อืมนอนยังรอ
เอ้ยเอ็กซ์ซินเอ็กซ์ซิน
ไหนไหน
ไอ้สติงล่วงไล่เวน
โคเกอร์อยู่ไหนโคเกอร์อยู่ไหน
ลวงอะ
ยิงล่วงไปแล้ว
แอบแอบแอบอยู่ไกล
โอ้โอ้โอ้มันโดนมันโดนกูไหมมันโดนกูไหม มันโดนกูไหมฮะฮะโอ้อ้าวล่วงไปแล้ว
ๆต้องเจอปืนกลศาสตร์
เอาแล้วเราต้องไปที่ใด
รอรอ รอรถ
รอต่อไป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว
มันขึ้น มันขึ้นจุดแล้วนะ
มาแล้วนี่
หนีดิ
ไอเราก็เพิ่งเห็นเว้ย
ไป มาเร็ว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 
โยนขึ้นก่อน ถือมันไม่นับ
มัน
เออ
กด อุ๊ยรอด
มีควันไหม
ไม่มีละหมดละ เล่นในนี้ปะ ด่านใน ไอ้นั้นอะ ด่านช็อปเปอร์อะด่านแก๊งช็อปเปอร์อะ
เย่
อะไรอ่ะ
สำเร็จแล้ว
ไอเนี่ยนะแรดอะนะเอ๊ะใช่ป่าวะ ด่านอะไรสักอันอะจำชื่อไม่ได้
และ และและ โอ้ยทำไมไม่นั่งวะ
ไม่
ได้อะไรแล้ว ได้อะไรแล้ว
พอเหอะเย่เก็บเสียง
เฮ้ย โอ้โหที่กับเสียง เย
ได้ลายนี้อีกแล้วเหรอ
่
เย่พี่แฟมได้ที่เก็บเสียง
เออที่เก็บเสียงเนี้ยดี
อืมที่เก็บเสียงเนี่ยผมก็ใช้อยู่
เหรออืม
มันมันเก็บเสียงแล้วก็
มันนุ่มมาก
ลดค่าคอนเทนเมนต์น้อย
เหมือนกับพี่ป้าง
มันนุ่มมาก